วันนี้ใช้ธรรมะทุกวันเลยค่ะ อย่างแรกเลยที่วันนี้เห็นผลตั้งแต่เดือนสองเดือนแรก จะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ ดูระหองระแหงดูจะเลิกกันตลอดเวลาทะเลาะกันทุกวี่ทุกวันร้องไห้ฟูมฟายเมื่อวันนี้มีธรรมะ ธรรมะก็เข้ามาช่วย จิตใจของวันนี้ได้ ให้วันนี้อดทนต่อความทุกข์ที่มีสาเหตุมาจากรูปขันธ์นามขันธ์ที่เกิดขึ้นมาจากเราเอง เกิดมาจากตัณหาความอยากคาดหวังให้เขาเป็นแบบนั้นให้เขาเป็นแบบนี้ อยากที่จะได้รับอย่างนั้นอย่างนี้ เมื่อไม่ได้รับก็ทุกข์ใจ แต่เมื่อมีธรรมะเราเข้าไปรู้ความอยาก เราเข้าไปรู้ขันธ์ เราเข้าไปรู้เวทนาไปดูความคิด เรารู้เหตุรู้ผล รู้เรื่องของกฎแห่งกรรม ที่ผ่านมาเราไม่ได้สมหวังในความรัก ก็เพราะว่าเราเคยทำสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ วันนี้เราเลยต้องเจอในสิ่งนี้ และสิ่งที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากการไม่สมหวังในความรัก ก็คือการถือศีลข้อสาม ให้อานิสงส์ของศีลนั้นช่วยลดทอนกรรมที่เราจะต้องเจอ มีการเข้าไปรู้ขันธ์ร่วมด้วย มีการเข้าไปรู้ทุกข์ร่วมด้วย ก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ของวันนี้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น เมื่อมีการกระทบอารมณ์เกิดขึ้น วันนี้ก็จะเข้าไปโฟกัสที่จิตของตัวเอง แทนที่จะไปโฟกัสที่คนอื่น แทนที่จะไปเพ่งโทษที่คนอื่นว่าเขาไม่ดีอย่างนั้น เขาไม่ดีอย่างนี้ มาโฟกัสที่เราค่ะ เมื่อจิตเราโฟกัสได้แล้ว เห็นการดับของมันได้แล้ว เราก็สามารถที่จะเข้าไปคุยกับเขาด้วยเหตุผลได้ เมื่อเราคุยกับเขาด้วยเหตุผล ความสัมพันธ์ก็จะราบรื่นมากขึ้น เขาก็จะคุยกับเราด้วยเหตุผลได้ง่ายขึ้น มีอะไรได้อีก ก็ในตอนที่วันนี้มาแชร์เนี่ยแหละค่ะ แล้ววันนี้โดนด่าโดนด่าเยอะๆ วันนี้ก็เข้าไปรู้ขันธ์เนี่ยแหละค่ะ เข้าไปรู้เวทนาที่เกิดขึ้น จนวันนี้ก็โดนด่าเป็นพันคน แต่ตอนนี้วันนี้ก็ยังสบายดีค่ะ